สวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาสรุปข่าวสารจากบังไคไลท์ล่าสุดนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างเนาะตัวละครฉลองครบรอบ แปด ปีเป็นตัวอะไรเนาะแล้วก็ตู้มาวันไหนนะครับ นอกจากตู้ฉลองครบรอบ แปด ปีแล้วเนี่ยมีอะไรอีกที่สำคัญนะครับ มีของฟรีแจกอะไรบ้าง แล้วก็มีอัปเดตต่างๆ ระบบต่างๆ ในอนาคตที่จะมาถึงเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะหยิบเรื่องที่มันน่าสนใจในบางไคไลท์นะครับ มาสรุปให้เพื่อนๆรับฟังกันนะครับเผื่อเพื่อนๆบางคนไม่ได้ตามในบางไคไลท์เลยเนาะไม่ได้ดูว่าเอ้ยมันมีอะไรบ้างกับบางไคไลท์นะครับโอเค เมื่อพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูข่าวกันเลยนะครับ อย่างข่าวแรกก่อนเลยนะก็ เปิดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับตัวละครสองตัวเนาะในเนื่องจากฉลองครบรอบ แปด ปีนะครับก็จะเป็นอิจิโกะแล้วก็ไว้นะครับ ซึ่ง สอง ตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครในเวอร์ชั่นสงครามเลือดพันปีนะครับจะเห็นได้เลยว่าชุดของเขาเนี่ยรูปแบบของเขาเนี่ยมาจากภาคสงครามเลือดพันปีเลยครับ นี่จะเป็นครั้งแรกนะครับในเกม BleachBraveSouls นะที่หยิบ ตัวละครจากสงครามเลือดพันปีเนี่ยมาใส่ในตู้ฉลองครบรอบปีนะครับ อันนี้เราต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเป็นตัวละคร limited หรือจะเป็นสงครามเลือดพันปีตู้แรกที่ไม่ใช่ limited นะครับ อันนี้น่าสนใจมากเนาะเพราะว่าปกติเนี่ยต้องบอกก่อนทุกคนปกติเนี่ย ตัวละครฉลองครบรอบปีอ่ะจะไม่ใช่ตัวละคร limited ครับ บางตัวเนี่ยมันเป็นตัวละคร original ของเกมเลยนะก็จะได้เห็นว่าหน้าตามันแปลกประหลาดแตกต่างจาก Bleach ที่อื่นนะครับ ซึ่งไอ้พวกนั้นอ่ะมันดูพิเศษก็จริง แต่ว่า ตัวพวกเขาอ่ะมันยังออกจากตั๋วฟรีได้นะ ซึ่งอันนี้เราก็ต้องมารอดูกันนะว่าอิจิโกะกับไว้จะออกจากตั๋วฟรีได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็คาดหวังให้มันออกจากตั๋วฟรีได้นะเพราะว่าเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยจะได้กันหากันได้ง่ายๆนะครับ อันนี้ก็ต้องไปรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับว่ายังไงเนาะซึ่งแน่นอนว่าเราจะไปรู้อีกทีเนี่ยแบบชัวร์ๆนะอ่าส่วนตัวผมมองว่าชัวร์ๆอีกทีหนึ่งคือ ตอนที่เขาประกาศตู้อีกทีหนึ่งนะประกาศข้อมูลมาอีกทีหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นช่วงวันที่ ยี่สิบนะยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ประมาณนี้ครับยี่สิบเอ็ด ยี่อ่าประมาณ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยไม่ไม่เกิน ยี่สิบสอง ยังไงก็ไม่เกิน ยี่สิบสอง นะครับ น่าจะไปรอดูช่วงนั้นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รอดูกันนะว่าจะเป็น limited หรือไม่ limited นะครับ โดยส่วนตัวอวยพรให้ไม่เป็น limited แล้วกันนะ เออ อ่ะ ดูตัวละครไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของตู้กันบ้างนะครับสำหรับตู้กาชาของอิจิโกะแล้วก็ไว้เนี่ยจะมาในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะครับ ตั้งแต่บ่ายสองโมงเป็นต้นไปเนาะก็วันฉลองครบรอบปีเกมเลยนะครับ กับ แปด ปีเกม Bleach นะครับ ซึ่งตู้นี้เนี่ย จะเป็น step up นะครับ step แรกฟรีอ่า step แรกฟรีนะครับ ทุกคนสามารถเปิดได้ฟรีเลยนะครับ แต่ว่า step ที่หกเนี่ย จะการันตีตัวละคร ห้า ดาวให้คุณ หนึ่ง ตัว แบบอ่าไฮไลท์นะครับไฮไลท์ก็คือตัวละครรวมตู้เนาะซึ่งปัจจุบันยังไม่เปิดเผยนะว่า ตัวละครในตู้ แปด ปีจะมีตัวละครอะไรอยู่ในตู้บ้างนะครับที่เปิดเผยมาก็คือตัวหลักสองตัวละครด้วยกันก็คืออิจิโกะแล้วก็ไวนะครับมีคำถามอื่นๆอาจจะแบบแล้วมันเป็นไปได้ไหมที่อาจจะมีตัวละครที่เป็นตัวละครหน้าตู้ตัวที่สามมาอยู่อ่าน่าจะยากครับน่าจะยากอันนี้คือเปิดมาครบละสองตัวละครที่เหลือเป็นตัวละครร่วมตู้เฉยๆต้องรอดูอีกทีนึงว่าตัวละครร่วมตู้จะเป็นยังไงนะครับประมาณนี้สำหรับตู้กาชาแปดปีนะครับมาวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมบ่ายสองโมงนะครับ และก็ข่าวต่อมานะครับสำหรับของฟรีเรามาดูของฟรีกันบ้างนะของฟรีอันนี้น่าสนใจนะครับก็คือเลือกตัวละครสิบตัว random ออกหนึ่งตัวนะครับตัวละครที่คุณเลือกเนี่ยจะออกเป็นตัวละครหกดาวให้คุณอ่าตัวละครหกดาวนะครับคุณเลือกตัวละครหกดาวทั้งหมดสิบตัวละครนะครับแล้วก็ สุ่มเขาจะสุ่มจากตัวละครที่เราเลือกนั้นนะสิบตัวให้คุณหนึ่งตัวละครนะครับซึ่งหนึ่งตัวละครที่คุณจะได้อะจะมาในรูปแบบหกดาวเลยแล้วก็ ability ต่างๆอัพเต็ม max level สองร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อันนี้เป็นถือว่าเป็นของฟรีประจำปีนะก็จะมาแบบพวกอีเวนต์ใหญ่ๆแบบนี้แหละแบบฉลองครบรอบปีหรือว่าปีใหม่นะครับอันนี้ไปรอลุ้นกันว่า จะมีสงครามเลือดพันปีไปร่วมด้วยหรือเปล่าอย่างครั้งที่แล้วช่วงปีใหม่เนาะจะมีสงครามเลือดพันปีชุดแรกอย่างเคียวราคุเบียวคุยะ ฮิสึกายะแล้วก็โคมามุระอยู่ในตู้นี้ด้วยนะครับครั้งนี้ก็ต้องไปรอลุ้นกันว่าจะมีเพิ่มสงครามเลือดพันปี ชุดอื่นๆหรือเปล่านะถ้าเกิดเป็นชุดที่สองเนี่ยถ้าเกิดเอาตามตามมาเลยนะถ้าเป็นชุดที่สองต่อก็จะเป็นชุดของ เคมาจิบังไคอุโนฮานะแล้วก็ยาจิรุนะครับก็ต้องไปรอลุ้นกันว่า จะมีสงครามเลือดพันปีชุดอื่นๆไปร่วมด้วยหรือเปล่านะครับและอันนี้ดูจากรูปนะอันนี้ผมยังไม่ confirm นะครับดูจากรูปเนี่ย ตัวละครล่าสุดมันเป็นตัวละครจากอ่า ซัมเมอร์นะครับตัวละครว่ายน้ำของปีที่แล้วนะปีสองพันยี่สิบสองนะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าถึงแค่ตรงซัมเมอร์หรือเปล่าหรือว่าเลยไปถึงตัวละครฉลองครบรอบเจ็ดปีอย่างอิชิดะกับอิจิโกะเจ็ดปีด้วยอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเพื่อนๆอันนี้ผมแค่เอามาแบบนำเสนอปะปลายเฉยๆนะครับเดี๋ยว จะมีเจาะลึกอีกทีหนึ่งเป็นคลิปแยกนะครับตอนที่ประกาศมานะเดี๋ยวผมจะทำไกด์ออกมาให้ดูว่า ตู้นี้เนี่ยในปีนี้สำหรับผู้เล่นผู้เล่นใหม่ อ่าควรเลือกอะไรดีเลือกแบบไหนน่าสนใจกว่ากันนะครับเดี๋ยวผมจะมีทำคลิปแยกมาอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคนที่รอก็ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวผมทำแยกมาให้นะครับเอาไปต่อข่าวต่อไปนะครับสำหรับข่าวต่อไปของฟรีต่อนะครับ อันนี้เป็นตู้ฟรีนะครับรายวันนะครับคุณสามารถเปิดได้สิบวันนะครับหนึ่งวันเปิดได้หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งคุณได้สิบตัวละครนะครับซึ่ง ไปลุ้นเอาว่าจะได้ห้าดาวหรือเปล่าซึ่งตัวละครห้าดาวเขาจะการันตีให้คุณแน่นอนที่วันที่สิบนะครับก็คือวันสุดท้ายเลยวันสุดท้ายคุณจะได้ห้าดาวแน่นอนหนึ่งตัวละครแน่นอนนะครับอันนี้ก็กาชาแล้วแต่ดวง <laughs> นะเปิดได้สิบวันนะครับวันละหนึ่งครั้งครั้งละสิบตัวละครไปลุ้นเอาว่าสิบวันนั้นคุณจะได้ห้าดาวกี่ตัวนะอย่างน้อยสุดคือคุณได้หนึ่งตัวละครนะครับคือในวันที่สิบนะครับไปลุ้นกันเนาะ ข่าวต่อมานะครับอันนี้ของฟรีนะครับก็จากกิจกรรมฮะให้คุณไปเล่นดันกิจกรรมก็น่าจะเป็นดันเก็บแต้มนั่นแหละนะครับเขาจะมีเหรียญ แปดปีให้คุณนะครับเห็นไหมจะมีเหรียญแปดปีให้คุณแล้วก็แก่นสีม่วงนะครับไอ้แก่นนี้เอาไว้ทำอะไรแก่นนี้สามารถไปบวกเลเวลท่าไม้ตายได้ครับเลเวลท่าไม้ตายเนี่ยนอกจากได้เพิ่มความแรงท่าไม้ตายเพิ่มขึ้นแล้วคุณยังได้ปลดความสามารถในเรื่องของเบิกเนตรได้เบิกเนตรคุณสามารถไปใส่สล็อตต่างๆเพื่อเพิ่มความสามารถได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เอ ที เค Deep เลือดเอ่อ คิหรือ skill ต่างๆคุณสามารถไปเพิ่มได้นะครับอ่ะอันนี้ก็ แนะนำ ถ้าเกิดจะไปใช้ก็เลือกดูนิดหนึ่งนะไอ้นี้ผมไม่แนะนำให้คุณใช้กับตัวละครที่มันหาง่ายๆตัวละครแบบตามปกติทั่วไปผมไม่ค่อยแนะนำผมแนะนำให้คุณใส่กับตัวละคร limited ซะมากกว่านะหรือ คุณอยากใส่ตัวละครอวยอันนั้นก็ได้นะลองจัดสรรกันดูนะอันนี้ผมเพียงแค่แนะนำเฉยๆนะครับส่วนไอเหรียญแปดปีนี้จะดีหรือเปล่าผมคิดว่าน่าจะเป็นของที่บวก status ทุกอย่าง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะเพราะปกติเนี่ยเขาจะออกมาประมาณนี้นะจะออกมาแบบเพิ่ม status ทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็แน่นอนมันไม่มีสีเฉพาะเพราะฉะนั้นความสามารถมันจะค่อนข้างด้อยหน่อยเนาะก็ได้สูงสุดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ นะครับก็เอาไว้สะสมนะใช้จริงไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่สำหรับเหรียญนี้นะครับก็ไว้ เก็บเป็นสักขีพยานว่าเราทำกิจกรรมแปดปี <laughs> ก็ประมาณนี้นะสำหรับข่าวของฟรีต่างๆนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูข่าวเกี่ยวกับระบบเกมที่จะมีอัปเดตในอนาคตบ้างนะครับสำหรับ คนที่สงสัยกันอยู่ว่าเฮ้ยไอ้ Limit Breaker Quest เนี่ยมันปิดมาเป็นชาติละเมื่อไหร่มันจะเปิดครั้งแรกเราก็เดากันไว้ว่า เดือนละครั้ง ครึ่งเดือนครั้ง หรือว่าเดือนละสี่ครั้งสามครั้งบ้างผลสรุปนะครับ จากช่วง คิว แอนด์ เอ เนาะเขาได้บอกมาว่าดัน Limit Breaker เนี่ย วางแผนจะเปิดอีกทีคือเดือนสิงหาครับ <laughs> พูดง่ายๆเดือนนี้เราน่าจะไม่ได้เล่นนะเออเดือนนี้น่าจะไม่ได้เล่นผมยังใช้คำว่าน่าจะนะเพราะว่าผมยังมีความหวังอยู่แต่เอาจริงๆคือมันประกาศมาขนาดนี้แล้วอะเพราะเขาบอกว่ารอบต่อไปจะเปิดเดือนสิงหานะทุกคนก็ต้องไปรอเปิดเดือนสิงหาอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเกิดไม่ผิดพลาดอะไรก็คือเดือนสิงหาเปิดให้คุณเล่นนะสำหรับดัน Limit Breaker Quest นะครับแล้วก็ หลังจากเรารอนานรอนานแล้วเนี่ยเขาได้บอกว่าจะมีการเพิ่มด้วยนะเพิ่มในเรื่องของการเพิ่มเพชรนะครับเพิ่มเพชรให้คุณจากภารกิจเนาะเพราะปกติเราเล่นเนี่ยภารกิจเคลียร์ถึงสิบห้าชั้นปะสิบห้าหรือสิบสามชั้นเนี่ยแหละคุณจะได้ของรางวัลครบน่าจะสิบสามชั้นทุกคนสิบสามชั้นคุณน่าจะได้ของรางวัลครบเนาะอ่าอันนี้ถ้าผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะผมจำไม่ได้ว่าครั้งที่แล้วเราเราต้องเคลียร์สิบห้าหรือสิบสามนะครับ ครั้งนี้เห็นเขาบอกว่าจะมีการมีมีวางแผนนะ อันนี้คือเขาบอกเขาวางแผนนะครับว่าจะมีการเพิ่มเพชรให้ในภารกิจนะ เพิ่มเพชรแล้วก็เพิ่มแต้มเบิกเนตรที่คุณได้ เพราะว่าไอ้ดันนี้เนี่ยที่ทำออกมาเนี่ยไอ้ดัน Limit Breaker Quest เนี่ยที่ทำออกมาคือจะเอามาช่วยในเรื่องของการหาแต้มเบิกเนตรมากขึ้นสำหรับคนที่จะเอาไปอัพห้าทับห้าเนาะซึ่งเขาจะมีการเพิ่มเพชรแล้วก็เพิ่มแต้มให้คุณในอนาคตนะเขาวางแผนไว้เฉยๆนะครับ แล้วก็จะมีการเพิ่มตาด้วยนะ เพิ่มตาเกียรติยศของเราอ่ะจากครั้งล่าสุดสีทองคือที่สุด แต่ครั้งนี้อาจจะมีการเพิ่มเข้ามาอีกนะสำหรับคนที่ โหดจัดที่แบบเล่นเคลียร์ได้ระดับสูงๆเลยนะสำหรับคนที่งงอะไรคือสีทองวะพี่อันนี้เลยนะเหรียญนี้นะครับครั้งที่แล้วถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเนี่ยสิบห้าคุณเล่นถึงสิบห้าชั้นคุณจะได้ไอเหรียญนี้เป็นสีทองนะครับอันนี้เขามีแผนในอนาคตว่า อาจจะมีเพิ่มสีเข้าไปอันนี้ผมไม่รู้ว่าจะเป็นสีอะไรนะอาจจะเป็นสีลุ้งหรือเป็นสีแบบ แปลกๆเลยก็ได้อันนี้ก็ต้องไปรอลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นสีอะไรสำหรับคนที่เก็บเท่ๆนะสำหรับคนที่เก็บเท่ๆเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันจะบันทึกเป็นสถิติเลยว่าเราเคลียร์ช่วงไหนซีซั่นไหนนะครั้งนี้คือซีซั่นแรกนะอย่างของผมเคลียร์ได้ยี่สิบชั้นเนาะครั้งที่แล้วก็เป็นสีทองนะครับก็ต้องไปรอลุ้นว่าจะเป็นสีอะไรในอนาคตนะครับแต่ที่แน่ๆอันนี้คือเขาวางแผนเอาไว้เพิ่มเพชร เพิ่มแต้มให้แล้วก็ปรับเปลี่ยนตรงนี้นะครับให้เก็บเท่ๆดูโกโก้นะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะสำหรับระบบสุดท้ายเลยที่มีการเปิดเผยมาก็คือ ระบบ Guild Quest นะครับก็มีแผนนะครับมีแผนอีกแล้วนะต้องบอกก่อนอันนี้คือแผนนะแผนการยังไม่ได้ปรับเร็วๆนี้ นะอาจต้องใช้คำว่าอาจจะยังไม่ได้ปรับในเร็วๆนี้นะอย่างไอ้ดัน Limit Breaker เนี่ย ที่ผมพูดอ่าที่ผมพูดไปเมื่อกี้ไอ้เพิ่มเพชรเพิ่มแต้มเพิ่มเหรียญอ่าเพิ่มตาเกียรติยศเนี่ย อาจจะยังไม่ได้เพิ่มมาในเดือนสิงหาข้างหน้าอืมอาจจะเพิ่มอีกทีคือเดือนอื่นๆนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นแผนเฉยๆก็ต้องไปรอดูกันนะเพราะอันนี้ยังไม่ confirm นะครับจากที่ผมเข้าใจมานะเออแล้วก็ดันกิวนะครับอันนี้เราพูดถึงดันกิวเนาะดันกิวจะมีเพิ่มระดับความยากเพิ่มเติมครับจากครั้งนี้เนี่ยเอ่อตอนนี้นะณปัจจุบันเนี่ยมีแค่ very hard เอ้ยมีแค่ normal กับ hard เนาะเอออนาคตเขาบอกว่าจะมีการเพิ่มนะวางแผนว่าจะมีการเพิ่มระดับขึ้นไปอีกก็น่าจะเป็น very hard นะครับเออแล้วก็จะมีการปรับของรางวัลด้วยนะอ่าได้ของรางวัลตามลีกแล้วก็ตามอันดับของกิลเราซึ่งอันนี้เนี่ยผมมองว่า อาจจะไม่ใช่ในเรื่องของการตีจบรายวัน แต่จะเป็นรายอาทิตย์แทนอ่ะอันนี้ที่ผมเข้าใจนะต้องบอกก่อนอันนี้ที่ผมเข้าใจมันน่าจะเป็นแบบรายอาทิตย์ก็คือเพราะเขาบอกว่าเอาตามลีกกิลอ่ะลีกกิลแล้วก็อันดับอันดับกิลเราอย่างตรงเนี้ย ของรางวัลตรงเนี้ยจะแปรเปลี่ยนอ่าเขาจะเลิกเขาจะเลิกระบบลอตเตอรี่ก็คือระบบที่แบบมันสุ่มให้นะผมจะมีโพสต์ทุกๆอาทิตย์เลยเห็นไหมในเพจ Facebook ว่าเอ้ยอาทิตย์นี้ผมได้ของรางวัลอะไรนะครับซึ่งมันจะเป็นแบบ random ใครที่มีกิลอยู่ก็น่าจะเข้าใจเนาะแบบเข้ากิลไปมันก็จะแบบหมุนแล้วก็ให้เราดูเลยว่าอาทิตย์เนี่ยเราได้ของรางวัลอะไรนะครับแบบเป็นสัปดาห์ละหนึ่งครั้งอันนี้ผมมองว่าจะเปลี่ยนนะครับจะเปลี่ยน จะเปลี่ยนตรงนี้นะครับ อันนี้สิ เอ้ยไม่ใช่ดิ อันนี้ถูกแล้ว <laughs> อันเนี้ยจะเปลี่ยนนะครับ มันจะไม่ได้เป็น random แต่จะเป็นให้ตาม rank กับตามลีกของคุณว่า ขออภัยเมื่อกี้ผมพูดผิดตามลีกแล้วก็ตามอันดับของคุณนะครับ ว่าคุณอยู่ลีกอะไรและก็อันดับอะไรเนาะอย่างตอนนี้ปัจจุบันล่าสุดคือลีก S เขาก็นับเขาไม่มีนับอันดับเขาแค่แบบคุณยืนอยู่ลีก S ได้คุณได้ของประมาณนี้ มีสิทธิ์ได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับอนาคตก็อาจจะเปลี่ยนเป็นแบบลีก S อันดับหนึ่งลีก S อันดับสองลีก S อันดับสามได้เพชรเท่าไหร่ได้เพชรสามร้อยได้เพชรสองร้อยได้เพชรหนึ่งร้อยอะไรก็ว่ากันไปนะครับส่วน ไอตีปกติผมยังไม่มั่นใจว่ายังเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ที่ผมพอเข้าใจนะผมคิดว่าน่าจะในเรื่องของการปรับของรางวัลน่ะน่าจะเป็นของรางวัลของในเรื่องของรายสัปดาห์มากกว่าเออที่มันจะให้ของรางวัลตามรายสัปดาห์นะครับ โอเคประมาณนี้เลยนะสำหรับข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับถ้าเกิดผมอธิบายตรงไหนมึนงงก็ต้องขออภัยนะครับถามสอบถามเพิ่มเติมได้นะในคอมเมนต์นะครับว่าเอ้พี่ อธิบายตรงนี้ผมฟังไม่ค่อยเข้าใจยังงงๆอยู่ก็บอกได้นะเออบางทีผมพูดติดขัดก็ต้องขออภัยนะครับบางทีแบบมีติดอ่างนิดนึงขออภัย นะครับหรือว่าลิ้นพันยังไงก็ต้องขออภัยนะครับประมาณนี้เนาะสำหรับ สรุปข่าวสารต่างๆจากบังไคไลน์นะไอ้นี่คือผม สรุปไอ้เนื้อหาที่สำคัญนะครับถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเนาะหรือถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเสริม ตรงไหนเสริมได้นะเสริมได้นะครับอ่าเสริมได้เนาะ ถ้าเกิดชอบคลิปวันนี้ก็ฝากไปด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับถ้าเกิดเห็นว่าคลิปนี้เป็นมีประโยชน์เนาะก็ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยทางช่องของผมนะครับมีการเปิดระบบสมาชิกนะครับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนก็สามารถมาสมัครสมาชิกช่องผมได้เนาะเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะหวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับเผื่อคนที่แบบไม่ได้ตามบางไฮไลท์มาเนาะก็มาดูคลิปสรุปนี้ก็ได้นะครับโอเคไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ